สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลรอบโลกนะครับ กับผมยอดี้ประเสริฐบรรเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ EP นี้นะครับก็มีวิเคราะห์นะครับจากสื่อญี่ปุ่นนะครับ Soccer Digest นะครับที่รายงานว่าผู้เชี่ยวชาญนะครับฟุตบอลญี่ปุ่นได้ออกมาวิเคราะห์เหตุผลนะครับของทีมชาติอินโดนีเซียนะฮะที่จะมีโอกาสนะครับในการเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกรอบต่อไปนะครับตามหลังญี่ปุ่นนะครับก็หากมองจากสถานการณ์ตอนนี้กลุ่ม C นะครับที่ตอนนี้ญี่ปุ่นมีอยู่ 15 คะแนนนะครับนำเป็นจ่าฝูงโดยมีออสเตรเลียนะครับมี7คะแนนอยู่อันดับที่2นะครับขณะที่ 6 คะแนนนะครับมีเท่ากันนะครับประกอบด้วยซาอุดิอาระเบีย บาห์เรน จีน และอินโดนีเซียนะครับ โดยโยชิยุกิคาวาจินะครับผู้เชี่ยวชาญฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับก็ได้แสดงทัศนะนะฮะถึงโอกาสเข้ารอบต่อไปในฟุตบอลโลกนะครับของหนึ่งเดียวอย่างอินโดนีเซียของชาติอาเซียนนะครับตามรายงานจาก Soccer Digest อย่างที่บอกไปนะครับโดยทางโยชิกุจิคาวาจิบอกว่าอินโดนีเซียนะครับมีคุณภาพฝีเท้าผู้เล่นที่แข็งแกร่งมากๆนะครับทั้งความแข็งแกร่งของแนวรับและทักษะที่ดีจากผู้เล่นโอนสัญชาติ ทั้งจากส่วนใหญ่ import มาจากผู้เล่นในลีกเนเธอร์แลนด์และอิตาลีนะครับรวมถึงนะฮะนักเตะสัญชาติอังกฤษเป็นต้นนะครับเหล่านี้นะครับเรื่องคุณภาพจึงอาจเหนือกว่าออสเตรเลียซาอุดิอาระเบียด้วยซ้ำนะครับหากมองในเรื่องฝีเท้าของตัวผู้เล่นนะครับอีกเรื่องสำคัญนะครับและมีอิทธิพลนะครับต่อผู้เล่นและกระตุ้นทีมอินโดนีเซียได้เป็นอย่างดีก็คือเสียงเชียร์ของแฟนบอลพวกเขาครับเวลาเล่นเกมเหย้าต้องบอกว่าขึ้นชื่อนะครับเรื่องเสียงเชียร์ความกระหึ่มและกดดันคู่แข่งระดับประหลอดแตกกันเลยทีเดียวนะครับเช่นกันกับอีกหนึ่งเหตุผลนะฮะก็คงจะเป็นฝีมือการคุมทีมครับของทางชินแตยังนะฮะกุนซือชาวเกาหลีใต้ของอินโดนีเซียนะครับที่คุมทีมมานานแล้วหลายปีนะครับก็ต้องบอกว่าเขาคนนี้มีความเข้าใจการทำทีมอยู่กับทีมเป็นเวลานานนะครับโดยมีจุดเด่นนะครับในการเลือกผสมผสานนะฮะวัตถุดิบนักเตะทั้งจากในลีกอินโดนีเซียและจากยุโรปได้เป็นอย่างดีนะครับนี่ก็เป็นวิเคราะห์หน้าของทางโยชิกุจิคาวาจินะครับผู้เชี่ยวชาญฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Soccer Digest นะครับสื่อดังจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ